มูลนิธิเพชรเกษมกรุงเทพมหานครสนับสนุนรับผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า เด็กหญิงวัย สี่ เดือน ชาวลาวนำส่งโรงพยาบาลเด็ก วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองห้าหกสี่ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีมูลนิธิเพชรเกษมกรุงเทพมหานครได้รับการประสานงานจากสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติให้สนับสนุนรับผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า เป็นเด็กหญิงวัยเพียง สี่ เดือน ชาวลาว ภายในชุมชนมนังคศิลา บริเวณแยกมหานาค เขตดุสิต กรุงเทพมหานคร โดยนายบัญชา ศรีนินพันธ์ ผู้จัดการมูลนิธิได้จัดรถกู้ภัยโควิด สิบเก้า พร้อมเจ้าหน้าที่ทีมตอบโต้โควิด สิบเก้า เดินทางไปรับเด็กหญิงดารินนามสมมุติวัย สี่ เดือน พร้อมมารดานำส่งสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินี ต่อมาผู้สื่อข่าวได้โทรไปสอบถามกับทางแม่ของเด็กจึงได้ทราบข้อมูลว่าในวันที่ หก พฤษภาคม พุทธศักราช สองห้าหกสี่ ที่ผ่านมาสามีซึ่งเป็นพ่อของเด็กหญิงดังกล่าวได้ถูกส่งตัวไปยังโรงพยาบาลหลังจากตรวจพบเชื้อโควิด สิบเก้า โดยสมาชิกในบ้านทั้งหมด สาม คนรวมทั้งน้องดารินก็ได้เดินทางไปตรวจแต่พบเพียงน้องดารินเพียงผู้เดียวที่ติดเชื้อดังกล่าว พลตระเวนข่าวสยามทีวีออนไลน์ รายงาน